พาพามาดูหมู่บ้าน หมู่บ้านเก่าเก่า เดินเดินแล้วมีความสุข ดูสิ อ๋อ
เชิญ
อันนี้จะเป็น church ปกตินะเนี่ยเนี่ย ตอนนี้เราก็ลา church แล้วนะ
ที่เราไป
บ๊ายบาย
สวยไหม
บ๊ายบาย สวยจ้ะ พูดเองตอบเอง นี่ดู แค่รั้วก็ทึ่งแล้ว รั้วโบราณ นี่มีภาพด้วยเหรอ
นั่นไงผับ
ดูบ้านหลังคาไม้
น่ารักน่ารัก
เห็นไหม
ชอบหลังคาแบบนี้แหละ
เนี่ย
ดูดิเนาะ
เห็นไหมเออหลังคาเห็นไหมทำด้วยไม้ทำด้วยหญ้า
เก๋ๆ
หญ้าแบบคล้ายๆหญ้าป้องอะนะแล้วก็มามัดมัดรวมกันแล้วเอาขึ้นไปไว้อะ แต่ทำไมมันไม่รั่วเออ หน้าเกินหรือยังไง แต่ แปลก คนนี้เก่งนะ นี่ก็จะเป็น
on tour นะคะ on tour ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม เดี๋ยวจะพาไปหมู่บ้านเนี่ยถนนก็เป็นจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นเหมือนลึกลับนะ เหมือนป่าพูดง่ายๆเขาปลูกเขาปลูกที่นี่เขาจะอนุรักษ์ต้นไม้ไง
ก็ป่านั่นแหละ
ข้างๆกันจะเป็นฟาร์มนะ เนี่ย แต่เราเขาปลูกต้นไม้มันลึกนะบ้านฟาร์ม ฟาร์มข้าวนะแบบ ที่ป้าถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ย แต่ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ารถฟาร์มเขาวิ่งกัน
มันไม่ใช่ถนนแบบหลัก
อืม
ที่เราผ่านมา
ถนนแบบรถสิบล้อวิ่ง
ดูดิเขาปลูกอะไร
โอ้เขาปลูกต้นอะไรไม่รู้มอน ต้นไอ้ พวกลูกกินได้นี่แหละ แนน ขอให้เขาไปเก็บเปล่า เต็มเลยแนน
เยอะเลยแหละ
เนี่ย
ดูดิผลไม้หรือเปล่า
อืมใช่ผลไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบถ่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมรถ เขามาเก็บกินได้มั้ง แบบฟาร์มนู้นอะสตรอเบอรี่อะ พี่ว่าเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดูใหม่ ถ่ายหลายๆที่จ้ะ